กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้จัดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพิธีคิกออฟ เปิดโครงการและมอบป้ายโครงการ ให้แก่ผู้นำชุมชนกว่า 78 แห่งทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 และจะจัดกิจกรรม เปิดกระปุก ปิดโครงการ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ซึ่งสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 4 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม Kick Off เปิดโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้จัดกิจกรรมต่างๆ ต่อเนื่อง ดังนี้ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อำนาจเจริญ จัดกิจกรรมในวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนบ้านหัวดง หมู่ 4 และหมู่ 10 ตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว ได้มีกิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และสอนการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม มีเป้าหมายเงินออมจำนวน 72,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนวัดสุนันทาราษฎร์ บ้านสวนปอ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า กิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน การสอนทำพรมเช็ดเท้า และขนมโป๊งเหน่ง เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม มีเป้าหมายเงินออมจำนวน 60,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์มุกดาหาร จัดกิจกรรมในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนวัดขัวสะพานภู บ้านบาก ตำบลคำบก อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน การสอนทำน้ำกระเจี๊ยบแดงและชาสมุนไพร เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม มีเป้าหมายเงินออมจำนวน 50,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานี จัดกิจกรรมในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนบ้านนามน ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า กิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และการสอนทำปอเปี๊ยะทอด เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม มีเป้าหมายเงินออมจำนวน 30,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กาฬสินธุ์ จัดกิจกรรมในวันที่ 6 มิถุนายน 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนบ้านหนองห้าง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า กิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และการสอนทำขนมจีนน้ำยา และแกงเขียวหวาน เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม มีเป้าหมายเงินออมจำนวน 100,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ยโสธร จัดกิจกรรมในวันที่ 7 มิถุนายน 2567 โดยมีประชาชนในชุมชนบ้านด่าน ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมการสอนแนะบัญชี การจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน โดยครูบัญชีอาสาในพื้นที่ การสอนทำผัดไทยและข้าวต้มมัด เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม เป้าหมายเงินออมจำนวน 30,000 บาท และในวันที่ 13 มิถุนายน 2567 สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษ จัดกิจกรรมโดยมีประชาชนในชุมชนบ้านหนองหว้า ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน 100 ราย เข้าร่วมโครงการในวันดังกล่าว มีกิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และการสอนทำต้นกล้าพริก เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการออม เป้าหมายเงินออมจำนวน 30,000 บาท สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ในพื้นที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 4 ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชน และหน่วยงานบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนชุมชนด้วยพลังบวร สร้างชุมชนเข้มแข็ง สร้างรายได้ ลดรายจ่าย พัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมุ่งเน้นกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่ความอยู่ดีกินดีในชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป